Policy What เปลี่ยนนโยบายอะไรวะ ให้เป็นนโยบายสาธารณะที่คุณเข้าใจได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Policy What ค่ะ รายการที่จะชวนทุกคนมาคุยเรื่องนโยบายสาธารณะ ให้เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายแล้วก็ใกล้ตัวกับทุกคนมากขึ้นค่ะ โดยรายการนี้นะคะ เป็นรายการใหม่แกะกล่องของ วันโอวัน Pub ที่เราจะชวนนักวิจัยชาว วันโอวัน Pub มาคุยกันเรื่องนโยบายใกล้ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผังเมือง การเกณฑ์ทหาร สวัสดิการ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ วันนี้อยู่กับเคค่ะ อินแก้วโอภานุเคราะห์กุลและ
นนท์ครับวรดรเลิศรัตน์นักวิจัยจากวันโอวันผับครับ
ค่ะ เนื่องจาก อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะคะ และเราก็มาในวันวาเลนไทน์ด้วย ก็เลยจะมาชวนคุยเรื่องเบาๆหน่อย
อ่า
เรื่องของความรัก
ครับ
ความรักกับนโยบายมันเกี่ยวข้องกันได้ยังไง
โอ้เกี่ยวแน่นอนนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยความรักมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนเนาะเออแบบว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดกับคนสองคนก็จริงแต่ว่ามันก็อยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมบางอย่างเนาะทางสังคมทางเศรษฐกิจการเมืองซึ่งนโยบายสาธารณะเนี่ยก็มีอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อมเหล่านี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนาะอืม
ความรักกับเศรษฐกิจกับการเมืองกับเมืองที่เราอยู่ล้วนเกี่ยวข้องกันในแง่แง่ไหนบ้าง
โอ้ก็หลายแง่เลยนะครับก็เอ่อจริงๆเราอาจจะเห็นว่าอ่ะอย่างอย่างแบบตรงไปตรงมาที่สุดก่อนเนาะเราอาจจะเห็นว่าอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความพยายามในการที่จะเหมือนผลักดันเนาะกฎหมายเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมเอออย่างเงี้ยก็เป็นตัวอย่างของการที่ว่านโยกฎหมายคือนโยบายอย่างหนึ่งเนาะการที่กฎหมายหรือว่านโยบายเนี่ยพยายามจะบอกว่าเรารักหรือเราแต่งงานกับใครได้หรือไม่ได้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ความรักเนี่ยเกี่ยวข้องกับนโยบายสาธารณะเนาะอืม
ซึ่ง อี พี นี้เราจะมาโฟกัสกันที่ความรักกับเมือง
อ่าใช
อ่าว่าเกี่ยวข้องกันยังไง
่เพราะว่า อ่าเพราะว่าพอดีว่าเราสองคนก็เป็นคนกรุงเทพด้วยแล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่กำลังจะเข้าสู่วันวาเลนไทน์
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
จากงานวิจัยที่นนท์ทำเจอตัวเลขที่น่าสนใจว่าคนกรุงเทพอย่างเราๆเนี่ยเป็นโสดกันมากกว่าพื้นที่อื่นในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยมันเป็นมันเป็นเพราะอะไรเจอตัวเลขอะไรบ้าง
ใช่ ก็อันนี้มันเป็นงานสำรวจเนาะที่ทางวันวันผับเราทำกับเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีประมาณ สองหมื่น คนทั่วประเทศเนาะแล้วก็ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็ประมาณ สามพัน คนนะครับเเราก็ถามแหละว่าเอออยากเช็คสถานะหัวใจเนาะว่าเขาแบบโสดมีแฟนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออไม่คือในความหมายว่าไม่ใช่ว่าจดทะเบียนสมรสเนาะแต่เป็นแบบว่าแบบคนรักที่เนี่ยแหละที่เจอช่วงเออเอ
คบหาดูใจกันอยู
อ่ เจอในช่วงชีวิตของวัยรุ่นในเออในชีวิตของเยาวชนอะไรเงี้ยเราก็พบว่าเยาวชนกรุงเทพส่วนใหญ่เนาะเกินครึ่งประมาณประมาณ ห้าสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนี่ยก็เป็นโสดนะครับในช่วงเอ่อหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่ได้คบหาคนรักเลยแม้แต่คนเดียวเนาะซึ่งก็จะเป็นสัดส่วนที่สูงกว่าเยาวชนในต่างจังหวัดเนาะเออในเขตเมืองต่างจังหวัดเนี่ยคนโสดจะอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับแล้วก็ในพื้นที่นอกเมืองต่างจังหวัดจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออเพราะมันก็จะสะท้อนว่าเยาวชนในกรุงเทพเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นโสดมากกว่าเอ่อในต่างจังหวัด
อืม
มากประมาณหนึ่งเลยนะครับอืม
อืมประเด็นแรกคือคนกรุงเทพเยาวชนกรุงเทพ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีเป็นโสดมากกว่าต่างจังหวัด
ใช่
แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกที่ที่เราเจอจากงานวิจัยนี้ว่ามันเกี่ยวข้องกับความโสด
ครับก็เอ่อเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันว่าเราเห็นว่า เยาวชนที่ต่างกลุ่มกันต่างสถานะกันเนาะก็จะมีสัดส่วนความโสดการมีแฟนอย่างเงี้ยที่ต่างกันด้วยยกตัวอย่างเช่นปัจจัยเรื่องรายได้อย่างเงี้ยนะครับว่าเราพบว่าเยาวชนในกรุงเทพเนี่ยกลุ่มที่รวยที่สุดหมายถึงว่ามีรายได้ครัวเรือนรายได้ของที่บ้านเนี่ยสูงที่สุดเนี่ยก็จะมี สัดส่วนคนที่โสดเนาะเยอะกว่ากลุ่มที่มีรายได้ต่ำสุดเนาะเออ หรืออย่างเช่นในเรื่องของการศึกษาเนาะเราพบว่าในกลุ่มที่กำลังเรียนหรือว่าเรียนจบในระดับปริญญาตรีเนี่ยก็จะเป็นโสดเนาะมากกว่ากลุ่มที่กำลังเรียนหรือว่าเรียนจบระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับหรือเรื่องของ รูปร่างเนาะเออพอพอดีว่าตอนสำรวจเนี่ยเราก็มีการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพน้ำหนักส่วนสูงด้วยอะไรเงี้ยเอ่อถ้าเอามาคำนวณเป็นเอ่อ บี เอ็ม ไอ เนาะดัชนีมวลกายเราพบว่ากลุ่มของเยาวชนที่เอ่ออยู่ ถูกจัดอยู่ในเกณฑ์ที่อ้วนเนี่ยก็จะมีสัดส่วนของคนที่โสดมากกว่ากลุ่มที่ถูกจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ผอมเป็นต้นเนาะเอ่อปัจจัยเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่เอ่อเทรนด์ลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นเทรนด์ที่ไม่ได้เกิดแค่ในกรุงเทพเนาะแต่ว่าเราพบว่าเอ่อ เมื่อเทียบกับข้อมูลของเยาวชนในพื้นที่อื่นของประเทศเนี่ยก็จะเป็นเทรนด์คล้ายๆกันเหมือนกันนะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็อาจจะเป็นเรื่องของเพศเนาะเพศสภาพนะครับเอ่อเราพบว่าเอ่อในกรุงเทพเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นข่าวดีเนาะ <laughs> ว่าในกรุงเทพเนี่ย กลุ่มเยาวชนที่รายงานเพศสภาพตัวเองเนาะว่าเป็น straight กับเอ่อเป็น แอล จี บี ที คิว เนี่ยจะมีสัดส่วนคนโสดเท่าๆกันซึ่งอันนี้เนี่ยจะต่างจากพื้นที่ต่างจังหวัดซึ่งกลุ่มเยาวชนที่เป็น แอล จี บี ที คิว เนี่ยก็จะมีสัดส่วนคนโสดมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญ
อืมถ้าพูดง่ายๆก็หมายถึงว่าเยาวชนที่เป็น แอล จี บี ที คิว ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมีโอกาสที่จะพบเจอคนรักมากกว่าการที่เป็น แอล จี บี ที คิว ในต่างจังหวัด
ใช่แล้วก็
อืม
มีโอกาสมากเพราะไม่ไม่ต่างกับกลุ่มที่เป็น straight เลย
อือหือ
อืม
มีเรื่องของพื้นที่มีเรื่องของการศึกษารายได้เพศสภาพแล้ว มันมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจอีกนอกเหนือจากที่พูดไปแล้วบ้าง
อืม ก็ อาจจะเป็นเรื่องว่าคนโสด มีชีวิตยังไงละกัน หรือว่ามีมีมีเอ่อมีผลยังไงบ้างกับตัวตัวคนโสดเองนะครับเอ่อเราพบว่าหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเอ่อตัวเยาวชนที่โสดเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวเนาะเอ่อมากกว่ากลุ่มเยาวชนที่มีแฟนเนาะเอ่อเราพบว่าในกลุ่มเยาวชนที่เอ่อโสดเนี่ยจะรู้สึกบอกว่าตัวเองเหงาและโดดเดี่ยวมากถึงมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะขณะที่กลุ่มที่มีแฟนเนี่ยจะบอกว่าเอ่อตัวเองเหงาและโดดเดี่ยวมากถึงมากที่สุดเนี่ยอยู่แค่ประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะส่วนต่างก็จะอยู่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เนาะ อืมเพราะว่าความเหงาและโดดเดี่ยวเนี่ยมันก็
อืม กระทบต่อสุขภาพจิต
แน่นอนเนาะว่ามันก็อาจจะส่งผลให้เกิดความเครียดเอ่อความวิตกกังวลเอ่อแล้วก็เอ่อปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆเนาะไม่รวมสุขภาพกายเนาะว่าเออมันก็มีงานวิจัยที่ก็พบว่าเอ่อความเหงาและโดดเดี่ยวอย่างเรื้อรังเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อหัวใจต่อเอ่อหลอดเลือดอะไรเงี้ยเออมันเคยมีคนเปรียบเทียบไว้ว่าถ้าเราเหงาและโดดเดี่ยวอย่างเรื้อรังเนี่ยเท่ากับว่าเรา เออมันส่งผลเสียต่อสุขภาพเราอะได้เท่าๆกับเราสูบบุหรี่แบบสิบห้ามวนต่อวันอะไรเงี้ย อืม
เพราะว่าความเครียด ความเหงาโดดเดี่ยวและความเครียดมีผลต่อสุขภาพเราเหมือนเหมือนกับการสูบบุหรี่
อืม ใช่ อืม อันนี้ก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งที่งานวิจัยเคยเจอเนาะ เอ่อ เรายังพบว่า เอ่อ คนโสดเนี่ยจะรู้สึกมีความสุขในชีวิตนะครับ น้อยกว่า เอ่อ คนที่มีแฟนแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะพบส่วนต่างแค่เล็กน้อยเท่านั้นเนาะ ก็คือ เอ่อ คนโสดที่รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขในชีวิตดีเนี่ย ก็จะมีสัดส่วนอยู่ประมาณสัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คนที่มีแฟนแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะรู้สึกมีความสุขมากกว่าเล็กน้อยเนาะ อาจจะไม่ได้ห่างเท่าเรื่องของ เอ่อ ความเหงาและโดดเดี่ยวเนาะ ก็ แต่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เห็นได้ว่า เออ จริงๆเรื่องของ เอ่อ ความโสดเนาะ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ เขาเรียกไง ความสุขในชีวิตของเราได้เหมือนกันอืม
อืมแต่ว่าบางคนที่เขาบอกว่าเป็นโสดแล้วก็มีความสุขดีก็ก็มีจำนวนหนึ่งเหมือนกัน
แน่นอนนะครับ
ก็สบายตัวสบายใจ
ใช่ ก็เอาอย่างนี้แล้วกันว่ามันอาจจะไม่ใช่เหตุผล ของกันและกันโดยตรงเนาะ เออ แต่ว่ามันเพียงแต่ว่า ให้เห็นว่าในในกลุ่มคนส่วนใหญ่จาก จาก จาก จากกลุ่มประชากรทั้งหมดเนี่ยมันเห็นถึงความสัมพันธ์บางอย่างว่า เออ เมื่อ เมื่อโสดมันจะเห็นสิ่งเหล่านี้ตามมา เออ แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เหตุผล ตรงไปตรงมาหรือว่าเป็นเรื่องที่เหมือนกันสำหรับทุกคนนะครับ แล้วเอาเข้าจริงเนี่ยมันก็ ขึ้นอยู่กับหลายอย่างเหมือนกันเนาะ เอ่อ อยู่ที่เนเจอร์ของความสัมพันธ์ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ว่า เอ่อ จริงๆงานของเราเนี่ยก็ถามไปถึงขั้นที่ว่า ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแฟนมากี่คน เออ ไม่ได้ถามแค่ว่าโสดหรือไม่โสดเนาะ
อือหือ อืมคุณก็ ถามลึกเหมือนกันนะ
ใช่ เออ ก็ เป็นคนขี้สงสัยเหมือนกัน
อือหือ
<laughs> ก็
<laughs> ในคำในหัวมีอีกคำหนึ่ง
เออ
<laughs> สอดเสือเหมือนกัน
<laughs> ใช่แต่ว่า
โอเคแล้วคุณเจออะไรบ้าง
คือเราก็พบว่า โดยภาพรวมอ่ะเราอาจจะเห็นว่าเอ่อ คนที่มีแฟนอ่ะจะรู้สึกเหงาน้อยกว่ามีความสุขมากกว่าเนาะแต่ว่าถ้า มีแฟนมากกว่าหนึ่งคนในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาแปลว่าเปลี่ยนคนรักบ่อยหรืออาจจะคบหลายคนพร้อมกันเนี่ยสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของความเหงาและโดดเดี่ยวหรือความสุขมากขนาดนั้น อืมหมายความว่า
อืม
อ่า เขาอะกลุ่มกลุ่มคนที่มีแฟนมากกว่าหนึ่งคนอะจะรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมากกว่าคนที่มีแฟนแค่คนเดียว
อืม
อืม
เราก็คุยกันถึงการวิจัยการสำรวจผลสำรวจที่เจอมาเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นคนเอ่อเยาวชนในกรุงเทพโสดมากกว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของรายได้เรื่องของการศึกษาเรื่องของแม้กระทั่งความอ้วนหรือว่าเพศเนี่ย
อืม
แล้วก็ได้ข้อสรุปแหละว่าอยู่กรุงเทพอ่ะมันมีโอกาสหาคนรักได้ยากกว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมการอยู่กรุงเทพมันถึงหาคนรักได้ยากกว่า
อืม จริงๆเรื่องหนึ่งขอเริ่มจากผลสำรวจเดิมนะครับว่า สิ่งที่เราเห็นจากผลสำรวจเราก็ถามด้วยว่าที่ว่ามีแฟนเนี่ยเจอแฟนครั้งแรกเนี่ยที่ไหน
อืม
ใช่ไหมเป็นคนขี้สงสัยไหม
โอเคเออสงสัย
เออ เออปรากฏว่า เราพบว่าประมาณสองในสามเนาะเออเจอ คนรักเนี่ยในสถานศึกษา อืมแล้วก็ประมาณสักหนึ่งในสามเจอในอินเทอร์เน็ต เออแล้วก็ ในกลุ่มที่ทำงานแล้วเนี่ย มีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เจอในที่ทำงาน
อือฮึ
นะครับแต่ว่าในพื้นที่อื่นๆนอกเหนือจากนี้เนาะเช่นพื้นที่ชุมชนหรือพื้นที่สาธารณะเนี่ยเราพบว่าเยาวชนเนี่ยพบคนรักเนี่ย เคยเจอคนรักในในพื้นที่สาธารณะเนี่ยอยู่ที่แค่ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
นะครับซึ่งมันก็สะท้อนว่า นอกเหนือจากที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยหรือว่าไปเล่นแอปพลิเคชันหาคู่ dating app ต่างๆแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ เจอคนรักในชีวิตจริงอ่ะในกรุงเทพเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย
น้อยมากสี่เปอร์เซ็นต์
น้อยมากน้อยมากใช่น้อยมาก
อือฮึ
นะครับเอ่อซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับว่าเอ่ออย่างนี้เนี่ยมันอาจจะสะท้อนว่าเพราะว่าเราอาจจะหนึ่งก็คือเราอาจจะไม่ได้มีพื้นที่สาธารณะ เพียงพอในฐานะที่มันเป็นพื้นที่ทางสังคมเนาะที่ทำให้คนได้เอ่อมาเจอกันรู้จักกันเออใช่ไหมครับ
เจอกันพูดคุยอืมทำกิจกรรมร่วมกัน
อืมเราลองนึกถึงเอ่อ สมมุติเวลาเราดูหนังหรือดูอนิเมะเนาะเออว่าแบบ
อืมดูซีรีส์
ใช่ว่าเราดูอนิเมะหรือหรือแล้วเราเห็นตัวละคร เอ่อเดินกลับบ้านด้วยกันอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบเนี่ยคุยกันชมนกชมไม้เนาะเออแล้วก็แบบแอดไมล์คนข้างๆอะไรเงี้ยไปไปเอ่อเอ่อไปไปพร้อมกันเนี่ยเราก็จะพบว่า ถ้าเรามีพื้นที่สาธารณะในที่เนี้ยก็คือเบสิกที่สุดเลยนะ ก็คือทางเท้าที่ เอ่อ ไม่ดีพออ่ะ มันก็จะไม่เปิดโอกาสให้เราแบบมีโอกาสแบบเนี้ยที่จะ
อ่า เราก็ไม่อยากเดินทางเท้าไม่เรียบมีกับดักมีน้ำขัง
เออ ใช่ เพราะว่าเราเวลาเดินทางเท้าในกรุงเทพเนี่ยแทบจะไม่ได้สนใจคนข้างๆเลย ต้องคอยสนใจว่าแบบจะมีรถสวน <laughs> ขึ้นมาไหม
จะมีมอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นมาไหม
เออ จะมีมอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นมาไหม จะเหยียบอะไรแล้วระเบิดเหมือนเล่นแบบ Minesweeper ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อือหือ
เออมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่ว่า เออ มันทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะเจอหรือว่าใช้เวลากับใครสักคนที่บนทางเท้าอะ ทั้งๆที่จริงๆ ถ้าทางเท้ามันดีอะ บางทีเราอาจจะเจอคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนทางเท้าก็ได้อะไรเงี้ย
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้นะครับ
<laughs> เป็นไปได้
เออ หรือว่าสมมติไปไกลกว่านั้น ไม่ใช่แค่ เอ่อ ทางเท้าอะไรเงี้ย สมมติเวลานึกถึงพื้นที่สาธารณะ เอางี้เราตั้งคำถามนี้ดีกว่า ปกติพี่เค้กเนี่ย เวลาวันหยุดเนี่ย ใช้เวลาที่ไหนบ้าง
เอ่อถ้าไม่
ไม่เอาบ้านนะ
<laughs> โอเคถ้าไม่อยู่บ้านถ้าไม่อยู่บ้านก็เออห้างแหละห้างเป็นส่วนใหญ่กินข้าวดูหนังเนาะอืมส่วนใหญ่ก็อยู่ในห้าง
อืม อ่ะ แต่ว่า
อืม
อ่ะ เราคิดว่าถ้าถามคนกรุงเทพจำนวนหนึ่งก็จะตอบแบบนี้ เออ แล้วก็อีกจำนวนหนึ่งเนาะ แบบว่าห้างมันอาจจะเป็นพื้นที่นะ เอ่อ สำหรับคนกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย อีกจำนวนหนึ่งก็อาจจะตอบว่าเป็นตลาดนัดหรืออะไรทำนองเนี้ยเนาะ ลานกีฬาอะไรเงี้ย
มันร้อนอ่ะกรุงเทพมันร้อน
อ่า ใช่ แต่ว่าโดยรวมๆก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหนึ่งก็คือว่าห้างเนี่ยไม่ใช่พื้นที่สาธารณะ กับสองก็คือว่ากิจกรรมที่มีในห้างได้เนี่ยก็ ก็จำกัด แล้วก็
อืม
อาจจะไม่จำเป็น หรือว่าไม่สามารถที่จะเป็นกิจกรรมที่ เอ่อ เชื่อมให้คนเนาะ เอ่อ ได้รู้จักกับคนใหม่ๆ แล้วก็ เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์กันได้อะไรเงี้ย สมมุติเรานึกถึงพื้นที่สาธารณะแบบ เช่นอะไรดีล่ะ เอ่อ
สวน
เออ
พิพิธภัณฑ์
อืม อย่างเงี้ย
อาร์ตแกลเลอรี่
ในกรุงเทพอะ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีน้อย ถูกไหมครับ แล้วก็การกระจายก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีอะไรเงี้ย เออ จริงๆงานของเราเราก็พบว่า เอ่อ หมายถึงงานสำรวจเนาะ เอ่อ เยาวชนกรุงเทพเนี่ย หนึ่งในสามอ่ะ ไม่เคยไปพื้นที่สาธารณะแบบนี้เลยเนาะ พวกแบบแกลเลอรี่ สวนสาธารณะแบบที่ เอ่อ พี่เค้กยกตัวอย่างมาอะไรเงี้ย แล้วก็เหตุผลอันดับหนึ่งเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ บอกว่าเพราะมันอยู่ไกลบ้านเกินไป อืม เพราะว่าเรานึกถึง อ่ะ พิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ย อืม พี่เค้กลองนึกถึงพิพิธภัณฑ์ว่าส่วนใหญ่อยู่แถวไหนบ้างที่ ที่อาจจะเคยไปบ้างอะไรเงี้ย
โซนสนามหลวง
อ่า
เอ อถ้าหอศิลป์ก็นึกถึงตรงปทุมวัน
อ่าใช่ไหม
อะไรประมาณนั้นซึ่งบ้านอยู่นนทบุรี
อ่า
<laughs> ก็จะไกลมาก
ก็ ก็ไกลมาก ก็ไกลมากอะไรเงี้ย เออ แบบ พอเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโดยข้อมูลเนี่ยเออเราพบว่าในกรุงเทพเนี่ยมันมีอ่ะถ้าเริ่มจากพิพิธภัณฑ์ก่อน
อ่าฮะ
เออพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในวัดหรือว่าไม่ได้เป็นของเอกชนเนาะเป็นของแบบสาธารณะเนี่ยมีแค่สักสิบสามแห่งเท่านั้นเองทั่วกรุงเทพแล้วก็โดยมากก็กระจุกตัวอยู่ในบางพื้นที่เนาะถ้าเรานับพื้นที่ปริมณฑลด้วยก็อาจจะมีอีกจำนวนหนึ่งแบบว่านึกถึงว่าอย่างแถบปทุมธานีเนาะ
แต่มันออกไปไกลอ่ะ
เขา ใช่มันก็จะมีพิพิธภัณฑ์กระจุกอยู่แต่มันออกไปไกลสุดท้ายแล้วเนี่ยเออมันก็ไปยากแล้วก็คนก็เข้าถึงได้ลำบากอืมการที่มันไม่มีพื้นที่เหล่านี้มันก็ทำให้เนี่ยแหละเออเราไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเจอคนใหม่ๆหรือว่าได้ทำหรือสมมุติว่าเรารู้ได้เริ่มรู้จักใครบางคนแล้วอ่ะการที่จะมีแบบพื้นที่ให้ทำกิจกรรมบางอย่างแสวงหาความสนใจร่วมกันพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะ
อือฮึ อืม
มันก็ยาก
ยากกว่าจะไปเจอกันแต่ละทีเนาะแล้วพอพูดถึงการเดินทางไกลเรานึกถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือค่าเดินทางค่าใช้จ่ายต่างๆที่ตามมาจากการออกไปพื้นที่เหล่านี้
เออ อืม ใช่
อืมซึ่งน่าจะมีผลต่อเยาวชนด้วย
แน่นอนนะครับเพราะว่าต่อให้รักกันมากแค่ไหนเนาะแต่ว่า
อือฮึ
<laughs> เออหรือต่อให้สนใจกันมากแค่ไหนอะแต่ว่าถ้าคอสอะในการที่แบบต้องเจอกันแต่ละครั้งอะมันมันสูงมากอะมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถแบกรับได้อะไรเงี้ยความรักมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มีราคาแพงเกินไปสำหรับ
อุ้ยมีราคาแพงเกินไป
เออสำหรับเยาวชนจำนวนไม่น้อยใช่ไหมครับเอ่อคอสบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ในแค่รูปของตัวเงินเนาะที่เป็นค่าเดินทางอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่มันยังมีเรื่องของเวลาด้วยเนาะอืมอย่างอ่าเราถามกับเยาวชนเนี่ยในแบบสำรวจเดียวกันเนี่ยเราพบว่าเยาวชนกรุงเทพเนี่ยบอกว่าเหตุผลรองลงมาที่ตัวเองไม่ไม่ไปใช้หรือไม่เข้าไปทำกิจกรรมในพื้นที่สาธารณะเนี่ยนอกจากว่ามันไกลบ้านเนี่ยก็คือเขาไม่มีเวลานะครับอืมเอ่อความไม่มีเวลาของเยาวชนกรุงเทพเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่ากรุงเทพมันเป็นเมืองที่คนทำงานหนักอืมอาทิตย์ที่แล้วทำงานหนักไหมครับ
อือฮึ หกวันค่ะฟ้อง
เออแต่ว่าเนี่ยเอ่อมันมีงานเอ่อที่ทำสำรวจเนาะของเว็บไซต์ต่างประเทศชื่อเว็บคิซิเอ่อเขาเอ่อเปรียบเทียบเมืองใหญ่ๆในโลกร้อยเมืองนะครับเราพบว่าเอ่อกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่เอ่อมีคนทำงานหนักเกินไปอ่ะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับในในในร้อยเมืองเนี่ยก็อยู่ถึงลำดับประมาณสักเจ็ดเนาะอันดับที่เจ็ดของโลกเนาะเป็นเมืองที่คนทำงานหนักเกินไปเมือง
ถือว่าติดท็อปสิบ
ท็อปสิบเลยนะครับ
ในเรื่องของการทำงานหนัก
ในเรื่องของการทำงานหนักอะไรเงี้ยถ้าเราดูข้อมูลการสำรวจเนาะอันนี้ของสำนักงานสถิติแห่งชาติเราจะพบว่าคนกรุงเทพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้อันนี้ไม่ใช่แค่เยาวชนแล้วเนาะอันนี้โดยภาพรวมเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำงานเกินสี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์แล้วก็ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำงานเกินห้าสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำอืมซึ่ง มันไม่มีใครควรทำงาน
อือฮึ
เกินจำนวนเนี้ย
อ่าถ้าถ้าคิดง่ายๆก็คือวันหนึ่งแปดชั่วโมงห้าวันก็แปดห้าสี่สิบ
อ่า
แต่ว่าคนจำนวนแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำงานเกินแปดชั่วโมงต่อวัน
เกินนี้ ใช่
อือฮึ
และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำงานเกิน ห้าสิบ ชั่วโมงต่อวัน เออ ห้าสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็เท่ากับว่าถ้าทำห้าวันอ่ะ ก็วันละสิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงอืม
เยอะมากนะครับ และนี่คือแบบ ทำงานกันเยี่ยงทาสแล้วอ่ะ แบบว่าแบบ
อือฮึ
เออ แล้วพอ มันทำงานหนักขนาดเนี้ย เออ มันก็ทำให้ คนกรุงเทพอ่ะ ไม่สามารถที่จะใช้เวลาเนาะ ไปแบบผจญรักอ่ะ เออ
ผจญรัก
ความรักมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาเนาะในการที่จะแบบ
อ่าฮะ
เออ ไปได้รู้จักใครสักคน หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ย ไม่ใช่แค่เรื่องทำงานเนาะ แบบว่า เด็กมาหน่อย กลุ่มที่เรียนเนี้ย เราก็ เราคิดว่าทุกคนมีประสบการณ์ร่วมกันว่าเราก็เรียนหนัก
อ่าเด็กไทยเรียนหนัก
เด็กไทยเรียนหนัก
เรียนทั้งในโรงเรียนแล้วก็เรียนพิเศษด้วย
ใช่ อ่ะ
อือฮึ
เอ่อ งานวิจัยอีกชิ้นเนาะ ของวันอวนผักที่ทำจากผลสำรวจเดียวกันเนี่ย เราก็พบว่า เด็กไทยเนี่ยต้องเรียนพิเศษเพิ่มจากในห้องเรียนไปอีกเนาะ
อือฮึ
เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสักสัปดาห์ละ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมง
อืม
อืม ซึ่งก็ ก็ค่อนข้างเยอะอะ แบบเราเรียนในห้องเรียนก็เท่าไหร่แล้วอะ นนท์จำได้ว่าตอน นนท์เรียนอะ ก็ ก็เรียนตั้งแต่สักก่อนแปดโมงหน่อยๆอะ จนแบบ สามสี่โมงอะ
อ่าใช่ประมาณนั้นเหมือนกัน
ใช่ไหม เออ ซึ่งแบบ ซึ่งมันก็เท่ากับเท่าไหร่แล้วอะ แปดโมงถึงสี่โมงก็แปดชั่วโมง หักไปหนึ่งชั่วโมง พักกลางวันก็เจ็ด
อืม
แล้วมีเรียนพิเศษอีก
อือฮึ
อืม ฉะนั้นสุดท้ายแล้วอะ มันเลยเป็นคำตอบนี่ไงว่า ทำไมถ้าจะเจอคนรักส่วนใหญ่ก็ต้องเจอได้ในสถานศึกษาเนี่ยแหละ เพราะว่า
เพราะชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในสถานศึกษาและสถานที่เรียนพิเศษ
เออ นอกนั้นก็อยู่บนรถที่ต้องเดินทางปุเรงปุเรงกลับไปบ้าน
แต่เวลาเดินทางก็ก็เหนื่อยล้าแล้วแหละไม่อยากจะปฏิสัมพันธ์กับใครไม่อยากจะคุยกับคนแปลกหน้าใดๆ
อืม ใช่ ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น
อือฮึ
เอ่อ แล้วส่วนหนึ่งอยู่ที่ เนเจอร์ การเดินทางของเราด้วยอืมทั้งเวลาแล้วก็
อือฮึ
เอ่อ แล้วก็การที่เราไม่ได้เจอใครในการเดินทางเนี่ย เพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยใช้ขนส่งสาธารณะไม่ได้เนาะ
อืม
เอ่อ เพราะว่าคุณภาพมันแย่เกิน มันไม่ทั่วถึง หรือมัน เอ่อ ราคาแพงเกินไปอะไรเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งเนี่ยแหละมันก็ส่งผลทั้งทำให้การเดินทางมันยาวนานเนาะ เราต้องใช้เวลาอีก เวลาชีวิตอีกเยอะมากในการ
โอ้เป็นชั่วโมงนะบนถนนกรุงเทพเนี่ย
เออ ทำให้เรามีเวลาน้อยลงเนาะที่จะไปผจญรักเนาะ หรือเมื่อกี้อย่างที่เราพูดกันว่า โอ้ย คอสในการที่เราจะเจอใครสักคนอะไรเงี้ย มันสูงมากอะไรเงี้ย และในขณะเดียวกัน คนจำนวนหนึ่งก็ถูกบีบให้ต้องใช้รถส่วนตัว อาจจะเป็นรถยนต์ก็ดี มอเตอร์ไซค์ก็ดีใช่ไหมครับ เอ่อ พอเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็บนรถยนต์ส่วนตัวก็แปลว่าเราจะไม่ได้เจอคนอื่น <laughs> อ่าถูกไหมเออเราเรานึกถึงว่าเออดูอนิเมะใช่ไหมญี่ปุ่นบางเรื่องอะไรเงี้ยแล้วแบบถ้าเกิดว่าประเทศไทยอ่ะเออเจอกันป้ายรถเมล์อ่ะเออถ้าเกิดว่ารถประเทศไทยเรามีเออกรุงเทพเนี่ยเรามีรถเมล์ที่เออทั่วถึงตรงต่อเวลาเวลาคาดหมายได้คุณภาพดีอะไรเงี้ยเราอาจจะเลือกที่จะขึ้นรถเมล์แทนนั่งรถส่วนตัวแล้วสุดท้าย
เจอกันป้ายรถเมล์อย่างนั้นเหรอ อ่าฮะ ออกไปรอป้ายรถเมล์ที่ป้ายเดิมเวลาเดิมทุกวัน
เพื่อเจอคนเดิม
โอ้โห <laughs> ซีรีส์มาก
เออ <laughs> แต่ว่าในแง่หนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันดูแบบเฮ้ยดูไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยอ่ะเพราะว่าเพราะเมืองเราเป็นแบบนี้เราทำให้เขาเรียกไงอ่ะความเป็นไปได้วิธีมองความเป็นไปได้ของเราอ่ะมันอยู่กับเงื่อนไขแบบเนี้ยเออเรามองว่าเรื่องเหล่านั้นมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าถ้าเมืองมันเอื้อสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นไปได้ถูกไหมครับ
ๆอืม งั้นถามงี้ในฐานะคุณเป็นนักวิจัยในการจะแก้ปัญหานี้ให้คนกรุงเทพโสดน้อยลงมันจะแก้ไขเมืองนี้ได้ยังไง
อ่าอย่างนี้ละกันคือ เรื่องสุเอาเป็นว่าเราอาจจะพยายามที่จะปรับเมืองเนาะให้ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เอื้อให้คนเจอรักแล้วก็เอ่อสานสัมพันธ์กันได้ง่ายขึ้นเนาะเอ่อมันก็ทำได้หลายอย่างถ้าโยงกับปัญหาที่เราพูดไปแล้วเนี่ยก็เช่นเรื่องของการพัฒนาพื้นที่สาธารณะเนาะเอ่อ พยายามกระจายให้มันไปทั่วถึงเนาะแล้วก็มีคุณภาพใช่ไหมครับ พื้นที่สาธารณะเนี่ยมันฟังก์ชันเป็นพื้นที่ทางสังคมเนาะเป็นที่ที่ทำให้คนเจอกันทำให้คน
พัฒนาความสัมพันธ์
พัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันได้ถูกไหมครับ ซึ่งหมายความว่ามันจะไม่ได้แค่แก้ปัญหาให้คนได้เขาเรียกว่ายังไงล่ะได้พบรักกันเท่านั้นเนาะแต่มันยังอาจจะแก้ปัญหาเรื่องที่ทำให้คนได้เจอเพื่อนใหม่ๆลดความเหงาและโดดเดี่ยวเออทำกิจกรรมกับคนที่มีความสนใจร่วมกันหรือว่า
ลดความเครียด
พื้นที่สาธารณะมันอาจจะเป็นพื้นที่ที่เราได้พบกับแรงบันดาลใจใหม่ๆเป็นเอ่อฮอตสปอตทางเศรษฐกิจใหม่ๆอะไรเงี้ยคือมันสามารถที่จะ ทำหน้าที่หรือส่งผลประโยชน์ต่อคนกรุงเทพเนี่ยได้อีกหลายอย่างเนาะเอ่อเรื่องพื้นที่สาธารณะก็ไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนหรือเพิ่มความทั่วถึงเท่านั้นเนาะแต่ว่ามันเป็นโจทย์ของเรื่องคุณภาพด้วยถูกไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่สาธารณะที่มันไม่มีคุณภาพอะไรเงี้ย
อืมใช้ไม่ได้จริง
เอ่อใช้ไม่ได้จริงหรือว่ามันไม่มีความพยายามในการที่จะ เติมกิจกรรมหรือว่าเติมมีนิ่งบางอย่างเนาะเพราะว่ายิ่งโดยเฉพาะกับกรุงเทพอะที่คนมันไม่ชินกับ การพบเจอหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เจอกันครั้งแรกกับคนแปลกหน้าเออที่เจอกันในพื้นที่สาธารณะเนี่ยการที่มันจะต้องแบบ
อืมอืม อืมอืม
เติมกิจกรรมเนาะเติม meaning meaning บางอย่างให้คนรู้สึกว่าเออการเจอกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ในพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องที่เป็นปกติเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้พื้นที่การพัฒนาพื้นที่สาธารณะเนี่ยมัน ส่งผลเอื้อให้คนเนี่ยสามารถพบรักใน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 พื้นที่เหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเอ่ออีกเรื่องแน่นอนว่าอีกปัญหาหนึ่งที่เราพูดกันเมื่อกี้เนาะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของผังเมืองเนาะเรื่องของ
อืมการเดินทาง
การเดินทาง
มันไกลเกินไปอะไรอย่างนี้
ใช่นะครับว่าถ้ามันการวางผังเมืองหรือว่ามันถูกคิดให้ให้คนเนี่ยได้มีโอกาสเจอกันเนาะหรือการเอาเอาเรื่องประเด็นเรื่องพื้นที่สาธารณะเนี่ยมาเป็นโจทย์โจทย์หนึ่งที่สำคัญในการที่จะคิดเรื่องผังเมืองเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กรุงเทพเนี่ยมันเป็นเมืองที่เอื้อต่อการมีความรักได้มากขึ้นการมีขนส่งสาธารณะที่ดีเนาะ
เดินทางได้ง่ายขึ้นราคาถูกมากขึ้น
เอ่อ อ่า อ่าอ่า
ตรงเวลา
ใช่ก็ทำให้เราลดเวลาที่เราต้องไปเสียกับการเดินทางเหล่านี้แล้วก็มีเวลาที่จะไปพบไปหาคนใหม่ๆไปเจอกับคนที่เรารักได้มากขึ้นหรือว่าเออถ้ามันเป็นขนส่งสาธารณะก็เพิ่มโอกาสที่เราจะเจอใครบางคนในพื้นเพราะว่าขนส่งสาธารณะก็คือพื้นที่สาธารณะอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแบบว่าเออเนี่ยแหละมันก็จะช่วยในแง่นี้ได้เหมือนกัน
เราคิดว่ามันลดความหงุดหงิดอารมณ์เสียด้วยการติดอยู่นานๆทำให้เราหงุดหงิดทำให้เรามันก็ไม่อยากจะคุยกับใคร
ใช
ถ้าถ้าถ้าทุกถ้าการเดินทางมันเอื้อใช้เวลาเดินทางไม่นานความเครียดลดลงการที่จะสนทนาหรือว่าเจอกับคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยมันอาจจะมูดดีขึ้น
่ อืม อืม
อืม
จริงไหมครับอ่าแล้วก็อย่างอย่างเรื่องผังเมืองอีกเรื่องนึงที่เกี่ยวแน่ๆเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องของสร้างบ้านอะไรเงี้ยเออว่าแบบเพราะเมื่อกี้สิ่งที่เราพูดกันก็คือว่าแต่ละวันเราต้องเดินทางกลับบ้านไกลเออในในแง่นึงแปลว่าเพราะว่าวิธีจัดผังเมืองเนี่ยเราเอาที่อยู่อาศัยอะไปอยู่ไกลเออ
อ่า ไปอยู่นอกเมืองอืม
ซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยโหยพอสมมติเราเลิกเลิกเรียนเลิกงานอะแทนที่เราจะสามารถที่จะ enjoy เอ่อพื้นที่สาธารณะได้ไปพบเจอคนใหม่ๆได้เนี่ยทุกคนก็ต้องรีบกลับบ้านเพราะว่าใช้เวลาเดินทางนานเหลือเกินเออแล้วแล้วพอไปถึงบ้านอ่ะก็เราก็วิธีสร้างบ้านวิธีวางผังของของของประเทศของกรุงเทพเนี่ยมันก็มีลักษณะที่ส่งเสริมให้คนต่างคนต่างอยู่มากประมาณนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้เจอกันในแถบละแวกบ้านเนี่ยก็น้อยเหมือนกันเพราะว่าเออสร้างให้คนต่างคนต่างอยู่แล้วพื้นที่สาธารณะในในละแวกบ้านอ่ะก็ก็น้อยเนาะเพราะว่าก็เป็นกลับไปโจทย์เดิมแหละว่ามันกระจายไม่ทั่วถึงถูกไหมครับอืม
อืมรถติด อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้คือทำงานหนัก
อืม
ทำงานหนักเรียนหนักเกินไปจนไม่สามารถไปพบเจอใครได้เลยในส่วนนี้ถ้ามันเป็นในเชิงนโยบายมันแก้ได้ยังไง
ใช่ ก็จริงๆเราอาจจะพูดถึงการคุ้มครองแรงงานที่ดีขึ้นนะครับการมีรัฐสวัสดิการที่ดีเนาะถ้ามันมีการคุ้มครองแรงงานที่ดีว่าเอ่อเราไม่ควรที่จะทำงานเกินกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนาะมันมีเอ่อมันมีมาตรการคุ้มครองที่ดีแล้วก็การมีสวัสดิการเนาะทำให้คนมีเหมือนเป็นตาข่ายรองรับทางสังคมว่าเออถ้าชีวิตเราเกิดอะไรขึ้นมาเงี้ยเราก็ยังมีตาข่ายบางอย่างรองรับเป็นหลักประกันว่าเออเราจะยังมีคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานที่ดีอยู่อะไรเงี้ยบางที เอ่อเราก็อาจจะไม่ต้อง ปากกัดตีนถีบ <laughs> มากมากขนาดมากขนาดนี้อะไรเงี้ยไม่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 ต้องทำงานหนักจนเกินไปแล้วก็มีเวลาที่จะเอ่อ
อือหืออือหือ อือหือ คิดเรื่องอื่นๆบ้างทำเรื่องอื่นๆบ้าง
เออ ใช่มีความรักรวมถึงพักผ่อน
อือหือ
อื่นๆเนาะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเงื่อนไขพวกเนี้ยวิธีคิดเรื่องสวัสดิการเรื่องเศรษฐกิจอ่ะมันก็เป็น หนึ่งในเขาเรียกว่ายังไงล่ะ หนึ่งในเงื่อนไขเหมือนกันนะที่ส่งผลกับวิธีที่เราจะ เจอคนรักหรือว่าสานสัมพันธ์กับใครสักคนถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเราอยู่ในโลกที่มัน เขาเรียกไงอ่ะเอ่อถ้าภาษาแบบ
อืม
เศรษฐกิจการเมืองหน่อยเขาจะเรียกเป็นโลกแบบเสรีนิยมใหม่เออแบบว่าเป็นโลกที่แบบ
แข่งขัน
อืมมากๆให้ความสำคัญกับแบบเสรีภาพในการเลือกการบริโภคอะไรเงี้ยมากๆเนี่ยเอ่อบางทีเนี่ยเวลาเราคิดเรื่องความรักเนี่ยเราก็ต้องคิดแบบด้วยตรรกะแบบ เสรีนิยมใหม่ก็คือเราต้องคิดว่าอืม
อ่าฮะ มี checklist เนาะแล้วก็ติ๊กใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
ใช่เออ ใช่ไม่ใช่ คุยเหมือนเป็นความรักเหมือนเป็นการลงทุนอะ
อือหือ
กับคนนี้คุ้มไหมแบบเขาจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราจะถูกตีกรอบ อิสระในความรักประมาณนึงอะไรเงี้ยในขณะที่ถ้าเรามีสวัสดิการที่ดีอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออเราอยู่ในสังคมที่มันปลอดภัยประมาณนึงอะเราก็จะมีความรักที่ยืดหยุ่นได้มากกว่าเราสามารถที่จะ รักใครก็ได้ในแบบที่เราอยากจะรักไม่จำเป็นที่ต้องมีเงื่อนไขว่าเหมือนมองความรักเป็นแค่ สินค้าที่จะต้องทำให้เรามีความสุขมากๆขึ้นไปหรือว่าเอ่อต้องทำให้ชีวิตเราดีมากๆขึ้นไปเป็นการลงทุนในชีวิตอย่างหนึ่ง
อือหือ
ไปอะไรเงี้ยอืม
ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของความรักนะคะที่เกี่ยวกับผังเมืองเกี่ยวกับสวัสดิการเกี่ยวกับเศรษฐกิจและสังคมอย่างไม่น่าเชื่อและก็เกี่ยวกับนโยบายด้วยค่ะก็สำหรับ
อืม
อี พี นี้นะคะถ้าใครมีประสบการณ์ยังไงหรือว่ามีความเห็นอยากจะแชร์อยากจะคอมเมนต์คอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างได้เลยค่ะแล้วก็สำหรับ อี พี หน้าเราจะมาคุยเรื่องอะไรอีกให้เกี่ยวกับนโยบายเป็นเรื่องใกล้ตัวของคุณก็ติดตามกันนะคะว่ารายการ Policy Watch จะมาทุกๆสองสัปดาห์ค่ะวันนี้เค้กนะคะแล้วก็นนท์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ